จ่ายหรือจะเป็นการทำในเรื่อง กิจวัตรของสงฆ์การกิจนิมนต์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถามว่าใครดูแล ก็มีพระแค่สองรูปแล้วใครมีความรู้ในเรื่องตัวหนังสือมากที่สุด ก็มีแต่เรานี่แหละทีนี้ ก็มีแต่เรานี่ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วคือเราจัดการ รายได้เข้ามาแต่ละเดือนเนี่ยเยอะมากเลยคุณโยม ไม่มีสักบาท มีแต่รายจ่าย รายจ่ายนี้เอามาจากไหน เจ้าอาวาสเงินนิตยภัตจบข่าว ฉะนั้นแหละกิจนิมนต์ไม่มีอะไรไม่มีก็แล้วแต่นะ ตามอัตภาพเลยคุณโยม แค่นั้นแหละ พูดง่ายๆคือ ในลักษณะของพระภิกษุแปลได้สองอย่าง เขาเรียกว่าเป็นเพศสมณะคือเพศที่มักน้อย ในข้อลำดับข้อที่หนึ่ง อันลำดับที่สองก็คือ เป็นผู้ขอ ภิกษุเนี่ยภิกขุภิกษุเขาเรียกภิกษุคือผู้ขอ ขอในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ได้เดินไปตีฆ้องร้องป่าวประกาศขอ ข้าวปลาอาหารกับพระญาติโยมเพียงแค่เดิน อุ้มบาตรไปแล้วก็เดินผ่าน ท่านไม่นิมนต์เราไม่จอด ถึงตั้งโต๊ะอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราเดินผ่านนะถ้าท่านไม่นิมนต์เราก็ไม่จอดอยู่ดี เรานี่แหละเรานี่แหละทำ เหมือนกับเขาเนี่ยจะนิมนต์ขึ้นรถเนี่ยเรา อย่างไรโยม เราถามที่จอดรถขวางหน้ามาอย่างไรโยม อ๋อนิมนต์ขึ้นรถครับ เราถึงจะขึ้นอ๋อมารับบอกจ้า อย่างนั้นแหละ บางทีบางคนเขาก็ไม่เข้าใจ นะ นี่แหละคุณโยม ลักษณะของคำว่าภิกษุภิกษุนี่มีสองอย่างในที่ลักษณะนี้ เพศสมณะคือเพศที่มักน้อย บอกง่ายเป็นพระจนนั่นแหละ นะ จนในเรื่องทรัพย์สินภายนอกแต่ไม่ได้จนในเรื่องทรัพย์สินภายใน ทรัพย์สินภายนอกก็คือเรื่องนั่นแหละต่างๆเรื่องแก้วแหวนเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ นะ โลกธรรมแปดคุณโยมเข้าใจไหมว่า คุณโยมเข้าใจไหมว่าโลกธรรมแปด มีสุขมันย่อมมีทุกข์ ถ้าคุณโยมมีความสุขวันไหนความทุกข์จะตามมาคอยดู เชื่อไหมล่ะ มีสุขย่อมมีทุกข์ มีสรรเสริญย่อมมีนินทามีคนหนึ่งชมว่าโอ้ยเฮ็ดเก่งเนาะเฮ็ดดีเนาะเฮ็ดคักนะโอ้ยเก่งสุดยอดพระอาจารย์เก่งอีกคนนึงแหละ เฮ้ยซ้ำนั่นล่ะมันปึกคือเขา ใช่ไหมคุณโยมประมาณทำนองนั้น เออ มีลาภก็ย่อมเสื่อมยากลาภ ที่มีตรงอีสานเรื่อยๆเนี่ย มีลาภก็เสื่อมลาภ ใช่ไหม ลาภสักการะมีคนนำข้าวของมาถวาย พอหมด ปั๊บ เราจะบอกให้ฟังนะอย่าไปยึดติดในหัวโขนยศตำแหน่งเราออกไปเป็นคนธรรมดาหกสิบปีเกษียณข้าราชการปั๊บเรียบร้อย จะไปยึดว่าตัวเองยศนั้นยศนี้ต้องถือยศถาบรรดาศักดิ์เหมือนเดิม มันหมดแล้วไฟมันหมดแล้วแสงริบหรี่แล้ว คุณโยมก็จะไม่ว่า ตอนที่เรายังมี ยศถาบรรดาศักดิ์ใช่อยู่เรามีหน้าที่ การงานที่ดี พอหมดแล้วก็คือมีลาภก็เสื่อมลาภในลาภสักการะตัวนั้นก็หมดไป นะ นั่นแหละ นั่นแหละคุณโยมโลกธรรมแปด นะ อีกอย่างคืออะไรทีนี้ นะ มียศถาบรรดาศักดิ์มันก็มียศมันก็เสื่อมยศทีนี้ นะ เห็นไหมอย่างที่เราพูดเมื่อกี้หมด นะ เรียบร้อย มีสุขมีทุกข์มีเสื่อมมีนินทา มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ อ่า แค่นั้นเองหมดแล้ว นะคนเรา อย่าไปไอ้นั่นมากมาย เพียงแค่นี้แหละ ไอ้ที่เราคิดอยู่ตอนเย็นเมื่อตะกี้เนี่ยว่าเราจะพูดเรื่องอะไร นะ เพราะบางทีบางคนนั้นนะ โอ้ยข่อยติดดาวแต่ก่อนข่อยเป็นระดับนายพลนายพันพุ่นน่ะ ลูกน้องข่อยหลาย บอกอิหยังใส่ได้เบิด คุยได้บัด เห็นบ่เพราะเบิดเบิดเกษียณแล้วบัดเนี่ย จะมีใครเคารพไหมล่ะคุณโยมเราถึงบอกแล้วไงว่า เหมือนกันเนี่ย เป็นพระจนคือจนยังไง จนในลาภยศสรรเสริญอย่าไปถืออะไรมันมากมายเลย ยศถาบรรดาศักดิ์มันไม่มีอะไรหรอกคุณโยม นะ อย่างนั้นแหละคนเราทุกคน อาเจริญสุขเจริญพรจากคุณโยมแม่บุญเพ็ง นะ เราก็เลย